ครับท่านผู้ชมครับมีทุกวันเรื่องไม้พยุงเนี่ยอย่างรายที่เห็นอยู่ในภาพเวลานี้นี่เขาเรียกว่า <laughs> เอคุณลักลอบไม้ศักดิ์สิทธิ์ไปขายนี่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มากับไม้ที่คุณขนหรือเปล่านะครับ จู่ๆครับยางรถระเบิด พอระเบิดปุ๊บนะครับข้างในมีแต่ไม้พยุงโดน โดนลงโทษด้วยรถพังนะฮะแต่เจ้าตัวนี่หนีได้แต่คงไม่รอดครับ เมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละนะครับทางท่านณัฐยศชัยชนะทรัพย์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบ้านแพงพร้อมด้วยพันตำรวจโททวีพาน้อยผบ.ร้อยตชดที่สองสามเจ็ด ชัยบุรีท่าอุเทนนะครับได้รับแจ้งบอกแถว บ้านโคกสวัสดถึงบ้านโคกยาวตำบลพลทองอำเภอบ้านแพงนะนะฮะ นี่ก็มีรถนี่ครับมิตซูปาเจโร่คันหนึ่งใหม่เอี่ยมแล้วนะฮะ เนี่ยทะเบียนห้าเจ็ดสี่สองเนี่ยนะครับกรุงเทพมหานคร ไปขับอีท่าไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ยถนนดีๆอย่างเห็นเมื่อกี้ จู่ๆก็พลิกคว่ำแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ สงสัย นาง ตะเคียนหรืออะไรต่างๆอาศัยมากับไม้พยุง หรืออะไรกันแล้วแต่ละครับ ยางรถระเบิดครับรถนี่เขามานั่งแหมพักพวกมาดัดแปลงเอาขนไม้พยุงครับยางมารับน้ำหนักได้ที่ไหนครับเนี่ยเนี่ยเห็นไม้พยุงครับระเบิดตูมเลยฮะ แต่ว่า เฮ้มันน่าจะได้รับบาดเจ็บอะไรต่างๆแต่คนขับรถนี่หายตัวไปได้นะครับไม้พยุงทั้งหมดในยี่สิบแปดท่อนนะที่เห็นอยู่ในเวลานี้นี่ เออเป็นไม้พยุงที่ถูกตัดมาใหม่เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะฮะเห็นไหมยางหลังในตรงนี้ ระเบิดฮะระเบิดก็เสียหลักสิครับ ขูดเอาถนนเป็นรอยยาวเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าข้างในนี่ดูเหมือนว่ายังพอได้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ อ่าของเราก็ขนไม้ลงมานะฮะรถนี่ไม่รู้จะว่ายังไงครับคงเป็นเศษเหล็กนะฮะแต่ว่าใครที่รู้ตัวว่าเป็นเจ้าของรถไปไปรับคืนที่ตชดสองสามเจ็ดก็ได้ หรือว่าที่ตำรวจท่าอุเทนไป